เจอคนใจแคบที่มี 6 นิสัยนี้หนีให้ไกล 1. ชอบให้คนอื่นค่ะเป็นฝ่ายยอมตลอดเวลาไม่ว่าจะคิดอะไรหรือทำอะไรก็ตามคนประเภทนี้มักจะเอาตัวเองเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างคนอื่นต้องเป็นฝ่ายยอมตลอดถึงแม้คนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่ตัวเองหยิบยื่นให้เขาก็ตาม 2. ค่ะมักเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักคนแบบนี้ไม่ว่าจะถกเถียงเรื่องอะไรสุดท้ายแล้วเขามักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและต้องการแค่คนมาสนับสนุนความคิดของเขาเท่านั้นเองค่ะ 3. หงุดหงิดเมื่อไม่ได้ดั่งใจนะคะเวลาอารมณ์เสียมาจากไหนก็มักจะมาระบายใส่คนอื่นเสมอแล้วเมื่อใครไม่เห็นด้วยก็มักจะชอบพูดจาประชดประชัน 4. ชอบก้าวก่ายเรื่องของคนอื่นแต่คนอื่นห้ามยุ่งเรื่องของตัวเองแบบนี้จะไม่ชอบให้ใครมาพูดเวลาที่คนอื่นมาพูดคนอื่นมาเตือนกลับมองว่าเขาก้าวก่ายและมักอารมณ์เสียใส่คนอื่นเสมอทั้งที่ตัวเองก็วิจารณ์คนอื่นอยู่เป็นประจำ 5. ชอบทวงบุญคุณทั้งที่ประโยชน์ก็ตกอยู่กับตัวเองแท้ๆและข้อสุดท้ายคือข้อ 6 เวลาทำอะไรผิดไม่เคยเอ่ยปากขอโทษใครทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดนะคะแต่กลับมองว่าตัวเองถูกเสมอและที่แย่ไปกว่านั้นคือเวลาขอโทษก็มักจะขอโทษแบบไม่จริงใจจำไว้ให้ดีนะคะว่าเมื่อเจอคนใจแคบและทะนงตัวจงถอยออกมาให้ห่างและมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนแบบนี้ยิ่งวันนี้ถ้าคุณต้องทำงานกับคนด้วยแล้วเนี่ยยิ่งต้องระวังนะคะไม่ใช่ระวังว่าคนอื่นจะเป็นแต่ต้องระวังไม่ให้ตัวเองเป็นแบบคน 6 ข้อนี้ด้วยนะคะหลายคนค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นแม่ทีม